ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน อี พี นี้นั้นก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ในตอนที่ หนึ่ง กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของการแก้อสมการแล้วก็การเขียนกราฟเพื่อแสดงคำตอบของอสมการในแต่ละข้อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งเขากำหนดให้ x บวกห้านะครับมากกว่าหรือเท่ากับสิบสองให้เราแก้สมการซึ่งการแก้สมการก็จะออกมาในลักษณะดังต่อไปนี้นั่นเองนะครับอ่านะครับจากสมการ x บวกห้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับสิบสองตัวนี้นะครับเราจะต้องอาศัยสมบัติของการไม่เท่ากันของอสมการนะครับเข้ามา มีส่วนช่วยในเรื่องของการแก้อสมการในครั้งนี้สังเกตตรงนี้นะครับว่า เราต้องการที่จะได้ตัวแปร x นะครับ เพราะฉะนั้นตรงที่ยังเป็นปริปักษ์ก็คือตัวนี้นะครับก็คือลบห้าเราพยายามจะกำจัดลบห้าเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะนำลบห้ามาบวกทั้งสองข้างของอสมการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบวกด้วย ลบห้าเข้าไปเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับ บวกห้า กับลบห้าตรงนี้นะครับบวกด้วยลบห้าก็จะกลายเป็นความหมายก็คือบวกห้าลบห้า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำการตัดทอนกันไปเห็นไหมครับห้ากับลบห้ารวมกันก็ได้ศูนย์ก็จะทำให้ฝั่งซ้ายนั้นเหลือแค่ x ฝั่งขวาสิบสองลบห้าก็จะได้เจ็ดเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่ามากกว่าเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราไปเขียนแล้วก็สรุปคำตอบในกราฟเส้นจำนวนกันนะครับอ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการในข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดสามารถเขียนเส้นจำนวนในลักษณะของการวงกลมทึบที่บริเวณเลขเจ็ดแล้วก็หัวลูกศรชี้ไปทางทิศทางด้านขวามือนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่สองครับสิบลบ a มีค่ามากกว่าแปดนะครับข้อนี้เราจะลองพิจารณาแล้วก็สามารถที่จะมองได้หลายๆลักษณะซึ่งลักษณะตัวอย่างที่สามารถนำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นในลักษณะดังต่อไปนี้ครับอ่านะครับเรามาดูกันก่อนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้นะครับเราจะพบว่าตัวแปรที่มีในโจทย์ข้อนี้ก็คือตัวแปร a นะครับแต่สังเกตว่าข้อนี้ตัวแปร a ของเรานั้นเป็นตัวแปรที่มีลบอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราเลยพยายามที่จะกำจัดตัวแปรที่เป็นลบนะครับโดยการนำ a ที่เป็นบวกนะครับมาบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการ ก็จะได้ดังต่อไปนี้นั่นเอง จะพบว่าตรงนี้นะครับลบ a กับ a ก็จะทำการรวมกันหักล้างกันเป็นศูนย์ฝั่งซ้ายจึงเหลือแค่สิบตัวเดียว ฝั่งขวาก็จะเป็น แปดบวก a ถูกไหมครับจากนั้นเราจะพบว่าตัวแปร a ของเราก็ได้ย้ายมาอยู่ด้านขวาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะต้องหาค่าก็คือเราพยายามที่จะหาค่าของ a โดยกำจัดตัวแปรที่ อยู่ด้านขวากับ a ออกไป นั่นคือการที่เราจะกำจัดแปดเราก็จะต้องอาศัยการนำลบแปดไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง เมื่อเรานำลบแปดมาบวกเข้าทั้งสองข้างก็จะเป็นในลักษณะดังต่อไปนี้ เห็นไหมครับ พอเรานำลบแปดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการหักล้างกันนะครับนำแปดกับลบแปดมารวมกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเหลือแค่ a อย่างเดียว ฝั่งซ้ายมือตัวนี้สิบลบกับแปดก็จะมีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือสองนั้นจะต้องมีค่ามากกว่า a นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองเขียนเส้นจำนวนและการสรุปคำตอบกันเลยนะครับอ่าก็จะพบว่านะครับคำตอบของเราในที่นี้ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็คือ การที่เราบอกว่าสองมากกว่า a นะครับ ความหมายของมันก็คือเราก็อาจจะพูดได้อีกในหนึ่งว่า a น้อยกว่าสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกๆจำนวนนะครับที่มีค่าน้อยกว่าสองนั่นเอง สามารถเขียนอยู่ในรูปของเส้นจำนวนบริเวณสองที่เป็นวงกลมโปร่งนะครับ แล้วก็หัวลูกศรชี้ออกไปทางด้านซ้ายมือนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่สามครับเขากำหนดให้ c ส่วนด้วยสองนะครับลบกับหนึ่งมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าครับ เดี๋ยวเรามาลองแก้อสมการข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับจากอสมการที่กำหนดให้นะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพิจารณานั้นนะครับ เราจะต้องหาตัวแปร c นะครับที่เราต้องการ แต่สังเกตดีๆว่าข้อนี้นั้นมีทั้งส่วนด้วยสองตัวนี้แล้วก็มีลบหนึ่งที่ขัดขวางอยู่ถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีการที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเราจะกำจัดตัวแปรที่อยู่บริเวณที่ไกลออกจากตัวแปร c ก่อน นั่นก็คือในที่นี้เราจะกำจัดลบหนึ่งก่อนนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นการกำจัดลบหนึ่งออกนั่นก็คือการนำเอา หนึ่งมาบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองนะครับ ก็จะได้ตัวเลขบวกหนึ่ง ในบริเวณนี้ เราก็จะทำการหักล้างกันระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งตรงนี้จะทำให้ด้านซ้ายมือนั้นเหลือแค่สี่ส่วนสอง ด้านขวามือก็จะมีค่าเท่ากับหกนั่นเองตามนี้นะครับ จากนั้นเราจะพบว่าตัวแปรตรงนี้นะครับ จะพบว่า เรามีสองหารอยู่ที่บริเวณตัว c เราจะพยายามกำจัดเลขสองตัวนี้นะครับออก โดยวิธีการก็คือเราจะต้องนำสองมาคูณทั้งสองข้างของ สมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่าถ้าเรานำสองมาคูณนะครับ บริเวณนี้สองก็จะทำการตัดทอนปุ๊บปั๊บ หักล้างกันไปให้เรียบร้อย มีค่าเท่ากับหนึ่งตัวนี้ เพราะฉะนั้นด้านซ้ายมือก็จะเหลือแค่สี่แล้วถูกไหมครับ ด้านขวามือสองก็จะนำไปคูณกับหกซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ เราก็จะได้คำตอบว่า c นั้นมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสองนั่นเอง เราไปเขียนบนเส้นจำนวนกันเลยนะครับ โอเค ถ้าเราเขียนในเส้นจำนวนนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะ ดังต่อไปนี้ครับ แล้วเราจะสรุปได้ว่าจำนวนจริงทุกๆจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสองก็จะมีหน้าตาออกมาดังกราฟที่เห็นนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่สี่นะครับเขากำหนดให้ลบ x ส่วนด้วยสามบวกสองน้อยกว่าลบสามเดี๋ยวเรามาลองแก้อสมการข้อนี้กันเลยนะครับอ่าจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเราจะพบว่าตัวแปรที่เราต้องการหาค่าก็คือตัวแปร x ถูกไหมครับแต่ในที่นี้นั้นเราจะพบว่าการที่เราจะหาตัวแปร x นั้นมีสามขัดขวางอยู่แล้วก็มีสองบริเวณนี้ที่ขัดขวางเราอยู่เราจะต้องหาวิธีการกำจัดตัวเลขทั้งสองตัวนี้ออกไปจาก x ให้ได้ซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะต้อง เอาตัวเลขที่ เป็นตัวเลขตรงกันข้ามนะครับมาบวกเข้าเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะพบว่าการที่เราจะกำจัดตัวเลขสองตัวนี้เราก็จะต้องนำเอาลบสองนั้นมาบวกทั้งสองข้างของอสมการให้เรียบร้อยก่อนเมื่อบวกเข้าก็จะออกมาในลักษณะที่เห็นดังนี้นะครับเราก็จะพบว่าตรงนี้นำสองไปรวมกับ ลบสองตรงนี้ก็จะได้ออกมาตัวนี้นะครับหักล้างกันไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นซ้ายมือของเราก็จะเหลือแค่ ลบ x ส่วนด้วยสามนั่นเอง บริเวณด้านขวามือตรงนี้ที่เราเอามาลบกันนะครับลบสามรวมกับลบสอง ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลบห้านั่นเองก็จะทำให้เราได้ว่านะครับลบ x ส่วนด้วยสามนั้นมีค่าน้อยกว่าลบห้าตามนี้นั่นเอง ลำดับต่อมาก็คือเราจะกำจัดลบที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็กำจัดเลขสามที่เป็นตัวหารตัวนี้วิธีการก็คือเราจะต้องนำเอาลบสามนั้นมาคูณทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำลบสามมาคูณเข้าทั้งสอง ของอสมการเรียบร้อยนะครับเราก็จะพบว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เรานำเอาลบมาคูณทั้งสองข้างของอสมการนั้นจะทำให้เครื่องหมายบริเวณนี้เห็นไหมครับมีการพลิกหรือการสลับเครื่องหมายให้หันไปอีกด้านหนึ่งนั่นเองอ่าโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการคูณด้วยจำนวนที่ติดลบเนี่ยก็อย่าลืมกลับเครื่องหมายอสมการด้วยเนาะ เราจะมาสรุปคำตอบและเขียนกราฟได้ดังต่อไปนี้นั่นเองครับอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่าสิบห้านั่นเองก็จะสามารถเขียนตัวอย่างของการหาเส้นจำนวนแล้วก็ทิศทางของการเขียนลูกศรได้ดังรูปดังต่อไปนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่ห้านะครับเราจะแก้สมการ x ส่วนด้วยสี่บวกสองมีค่าไม่เท่ากับสามนะครับนั้นข้อนี้เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ วิธีการหาคำตอบของอสมการข้อนี้นั้นเราจะลองเปรียบเทียบกับอสมการกันก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองหาคำตอบแบบสมการธรรมดานะครับแล้วเราจะมาตอบคำถามในลักษณะที่มันตรงข้ามกับตัวคำตอบที่เราได้นั่นเองจะมีวิธีการยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่าข้อนี้นะครับเริ่มจากการที่เรานั้นเปลี่ยนอสมการนี้นะครับให้อยู่ในรูปของการ เขียนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายสมการเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็จะคล้ายๆกับ ข้อข้อกับทุกข้อที่ผ่านมานะครับ ขออภัยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยงั้นข้อนี้ตัวแรกที่เราจะต้องทำการกำจัดออกก็คือบวกสองบริเวณนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะกำจัดบวกสองก็คือการนำเอาลบสอง ไปบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง ทำการบวกกันให้เรียบร้อยดังที่เห็นภาพ เราก็จะว่าตรงนี้ครับสองก็จะทำการลบกับสองตัวนี้หักล้างกันไป กลายเป็นว่าฝั่งซ้ายมือเราจะเหลือแค่ x ส่วนด้วยสี่นั่นเอง ด้านขวามือตรงนี้สามลบกับสองก็จะทำให้เราได้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราอยากได้ตัวแปร x นั้นนะครับ มีสี่ที่หารอยู่บริเวณด้านล่าง ดังนั้นการที่จะกำจัดสี่ที่เป็นตัวหารตัวนี้ เราจะต้องนำเอาสี่ไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง ทำการคูณสี่เข้าไปที่บริเวณทั้งสองข้างของอสมการเรียบร้อย บริเวณนี้เราจะพบว่าตัดถอนกันได้เรียบร้อยนะครับ ตบกันบุ๊บปั๊บ จะทำให้ฝั่งซ้ายมือนั้นเหลือแค่ตัวแปร x และฝั่งขวามือก็จะมีค่าเท่ากับสี่นั่นเอง แต่สิ่งที่เราได้คำตอบในข้อนี้นั้นนะครับ จะพบว่า x นั้นที่เท่ากับสี่จะเป็นคำตอบของสมการ แต่โจทย์ข้อนี้นั้นเราให้เป็นโจทย์ของอสมการ เพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าย้อนกลับ และจะได้คำตอบของอสมการดังต่อไปนี้นั่นเองครับอ่า เนื่องจากเราจะพบว่าตรงนี้นะครับสี่เป็นคำตอบของสมการถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการของเรานั้นก็จะต้องเป็นตัวที่ตรงข้ามกับ x เท่ากับสี่นั่นเอง แปลว่าข้อนี้คำตอบของเราก็จะเป็นคำตอบในลักษณะที่บอกว่า x นั้นจะไม่เท่ากับสี่ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าทุกๆจำนวนจริงที่ยกเว้นสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเขียนกราฟของข้อนี้นะครับ ก็จะสามารถเขียนในลักษณะที่เราจะวงกลมโปร่งไว้ที่บริเวณเลขสี่ แล้วทิศทางของลูกศรก็จะออกจากสี่ไปทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาดังรูปที่เห็น ตามนี้นะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่หกนะครับ เขาให้เราแก้อสมการสามคูณอยู่กับ m ลบหนึ่งน้อยกว่าสิบแปด เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการคิดคำนวณในข้อนี้กันเลยนะครับ จากตรงนี้นะครับเราจะพบว่าตัวแปร m ของเรานั้นอยู่บริเวณด้านในวงเล็บ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนั้นเราจะเก็บไว้ก่อนคือยังไม่เคลียร์นะครับ เราจะขอเคลียร์ในตัวเลขที่อยู่บริเวณด้านหน้าก่อน ซึ่งก็คือเลขสาม การที่เราจะกำจัดสามที่คูณอยู่ได้นะครับ เราจะต้องนำเอาเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นการคูณหนึ่งส่วนสามเข้าไปบริเวณทั้งสองข้างแบบนี้ ก็จะทำให้เรานะครับได้ความหมายหรือมีค่าเท่ากับเหมือนกับการที่เรานำสามไปหารทั้งสองข้างแบบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือสามนะครับตัดกับสามตัวนี้ มีค่าเท่ากับหนึ่งหายไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราเหลือแค่ m ลบหนึ่งทางด้านซ้ายนั่นเอง ฝั่งขวามือ สิบแปด หารด้วยสาม ก็จะมีค่าเท่ากับหกตามนี้นะครับ จากนั้นเราจะพบว่าการที่เราต้องการตัวแปร m เราจะต้องกำจัดลบหนึ่งออกไป การที่จะกำจัดลบหนึ่งก็คือการเอาหนึ่งไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นการบวกด้วยหนึ่งตรงนี้จะทำให้ตรงนี้นะครับหักล้างและตัดทอนกันไปให้เรียบร้อย จะทำให้ฝั่งซ้ายมือมีค่าเท่ากับ m ฝั่งขวาหกบวกด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปสรุปคำตอบและเขียนกราฟกันเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกๆจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนกราฟของอสมการนี้ก็จะพบว่าเราจะวงกลมโปร่งไว้ที่เลขเจ็ดถูกไหมครับ แล้วก็น้อยกว่าเจ็ดก็คือการที่มีทิศทางของลูกศรนั้นไปทางด้านซ้ายมือดังภาพนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปในข้อที่เจ็ดนะครับ เขาให้เราแก้อสมการ x บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วยสองมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะครับ ข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีแนวคิดกันเลยครับ อ่า ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับจะแตกต่างจากข้อ สี่ ห้า หก เมื่อสักครู่ไปสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือเราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นั้น สอง ของเรานะครับ หารอยู่ทั้งหมด กับตัวข้างบน นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดตัวแปรตัวเลขของข้อนี้นะครับ เราจะกำจัดที่บริเวณด้านล่างกันก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือถ้าเรามองโจทย์ในลักษณะนี้นะครับ เราจะพบว่าตัวแปร x เนี่ยอยู่ด้านบน ถ้าเปรียบเสมือนก็คือหนึ่งกับ x ตัวนี้มีความสัมพันธ์กลมเกลียวกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่อยู่ด้านล่างนี้เคลียร์ก่อนนะครับ เรามาดูกันเลย การที่เราจะเอาสองถูกกำจัดออกไป เราก็จะต้องนำสองไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานำเอาสองคูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการนี้ เราก็จะพบว่าสองตัวนี้ก็จะตัดกันกับสองตัวนี้เรียบร้อย ด้านซ้ายมือก็จะเหลือแค่ x บวกหนึ่งถูกไหมครับ ด้านขวาก็จะทำให้เราได้มีค่าเท่ากับสิบสี่นั่นเอง จากนั้นเราต้องการตัวแปร x ต้องกำจัดหนึ่งออกไป การกำจัดหนึ่งในที่นี้ก็คือการนำเอาลบหนึ่งนะครับไปบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้หนึ่งลบหนึ่งตัดทอนหักล้างกันให้เรียบร้อย ฝั่งซ้ายได้ x ออกมา ฝั่งขวามือ สิบสี่ บวกด้วยลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปดูการสรุปคำตอบและเขียนกราฟของข้อนี้กันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ดังนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสาม สามารถเขียนกราฟในลักษณะที่เราวงกลมทึบนะครับไว้ที่เลข สิบสาม แล้วก็หัวลูกศรนั้นพุ่งทิศทางชี้ออกไปที่ทางด้านขวามือนั่นเอง โอเคนะครับ สำหรับข้อที่แปดนะครับโจทย์เขากำหนดให้ x บวกหนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วยแปด มีค่าไม่เท่ากับสิบสี่นะครับวิธีการของการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือการที่เราจะแก้อสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับเราจะลองมาคิดแบบเครื่องหมายสมการทั่วๆไปกันก่อนนั่นก็คือออกมาในลักษณะแบบนี้ครับ จากสมการนี้นะครับจากสมการ x บวกหนึ่งหารด้วยแปดเท่ากับสิบสี่ตัวนี้วิธีการกำจัดก็จะคิดคล้ายๆกับข้อที่เจ็ดนั่นก็คือพิจารณาว่าหนึ่ง กับแปดนะครับตัวนี้จะพบว่าหนึ่งนั้นมีความใกล้ชิดกับ x ที่อยู่บริเวณด้านบนดังนั้นเราจะยังไม่แตะเขานะครับเราจะมาเคลียร์อีนางแปดที่อยู่ด้านล่างนี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้การที่จะกำจัดแปดก็คือการนำแปดนั้นไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองเราก็จะคูณแปดเข้าไปแปดก็จะทำการจึกกระดึมขึ้นตัดทอนกันให้เรียบร้อยฝั่งซ้ายเหลือแค่อะไรครับ x บวกหนึ่งฝั่งขวามือสิบสี่คูณด้วยแปดเข้าไปกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเอง จากนั้นก็ง่ายแล้วถูกไหมครับการที่เราจะได้ตัวแปร x ก็คือต้องกำจัดอีนางเสี้ยมหนามตัวนี้นั่นก็คือหนึ่งตัวนี้ วิธีกำจัดก็คือการนำเอาลบหนึ่งไปบวกทั้งสองข้างของอสมการเขาก็จะทำการตัดกันปุ๊บปั๊บเรียบร้อยฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ x อย่างเดียว ฝั่งขวาสิบสองลบหนึ่งก็จะได้สิบขอไปครับฝั่งขวาคือหนึ่งร้อยสิบสองลบหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อนี้เราจะนำมาสรุปเป็นคำตอบของอสมการกันได้แบบนี้นั่นเองครับ อ่าโอเคนะครับเนื่องจาก x เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนั้นเป็นคำตอบของสมการ ตามนี้นะครับดังนั้นคำตอบของอสมการของเรานั่นก็คือจำนวนที่มันต้องยกเว้นเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่หาสักครู่นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเขียนกราฟก็คือเราจะวงกลมโปร่งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วหัวลูกศรก็จะพุ่งออกไปทั้งสองทิศทางทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวานั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่เก้านะครับข้อนี้เขากำหนดให้ตัวแปร b บวกสี่น้อยกว่า สอง บี ลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะมาแก้อสมการไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่านะครับจะพบว่าข้อนี้นั้นมีตัวแปรอยู่บริเวณทั้งสองด้านของอสมการเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องวางแผนดีๆเนาะอันดับแรกนะครับในข้อนี้นั้น คุณครูจะพิจารณาแล้วก็กำจัดที่บวกสี่ก่อนเนาะกำจัดตัวเลขก่อนนะครับดังนั้นข้อนี้การกำจัดสี่ที่อยู่ด้านซ้ายตัวนี้ก็คือการนำเอาบวกสี่ ขออภัยครับลบสี่นั้นไปบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการ สี่ตรงนี้กับลบสี่ตัวนี้ก็จะทำการรวมกันเป็นศูนย์นะครับออกมาเหลือเฉพาะ b ทางด้านซ้ายเรียบร้อย ฝั่งขวามือลบหนึ่งรวมกับลบสี่ตรงนี้ ก็จะทำให้เราได้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ สอง บี ลบห้าก็จะได้บริเวณนี้ออกมานั่นเอง สังเกตว่าตัวนี้นะครับตัวแปรยังอยู่ทั้งสองทิศทางแล้วก็ยังมีลบห้าที่บวกอยู่ ที่ลบอยู่ด้านขวามือนี้นะครับดังนั้นเราจะกำจัดลบห้าต่อกันก่อนเนาะโดยการนำเอาห้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการถูกไหมครับเมื่อทำการบวกทั้งสองข้างจะพบว่าตรงนี้นะครับ ลบห้ากับห้าก็จะทำการรวมกันก็จะเหลือแค่ด้านขวามือเหลือแค่บวก สอง บี นะครับจากนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้นั้นเราจะเห็นตัวแปร b อยู่สองด้านเราก็จะทำการหักล้างหรือการทำการ กำจัดตัวแปร b ที่อยู่ด้านซ้ายมือออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้การกำจัดตัวแปร b ก็คือการนำเอาลบ b ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการดังนี้เราก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับลบ b ก็จะตัดกับ b ตรงนี้เพราะฉะนั้นทำให้บริเวณด้านซ้ายนั้นเหลือเฉพาะเลขห้าดังที่เห็นตัวนี้ ฝั่งขวามือนะครับมีอยู่ สอง บี เมื่อเรานำเอาไปบวกกับลบ b ก็จะหมายถึง สอง บี ลบออก หนึ่ง บี ก็จะเหลือแค่ b เดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่าห้านั้นมีค่าน้อยกว่า b นั่นเอง เราก็จะนำข้อนี้ไปเขียนกราฟจะได้ออกมาในลักษณะคำตอบดังต่อไปนี้นั่นเองครับ อ่านะครับแต่เนื่องจากห้าน้อยกว่า b นั้นมีค่าหรือมีความหมายเดียวกับ b มากกว่าห้านะครับดังนั้นคำตอบของอสมการข้อนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าห้าเขียนสมการเขียนอสมการออกมาได้ดังกราฟที่เห็นข้างล่างนี้เลย โอเคนะครับ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่สิบนะครับเขากำหนดให้ ศูนย์จุดเจ็ด เอ ไม่เท่ากับ ศูนย์จุดสาม เอ บวกสองนะครับข้อนี้เป็นอสมการที่อยู่ในรูปเครื่องหมายไม่เท่ากับอีกแล้วดังนั้นข้อนี้เราจะมาลองพิจารณากระบวนการแก้แบบสมการทั่วๆไปกันก่อนนะครับวิธีการคิดนั้นจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยอ่าโอเคนะครับจะพบว่าจากข้อนี้นั้นเราจะเปลี่ยนให้ในรูปของการแก้สมการทั่วๆไปก่อนนั่นก็คือมีเครื่องหมายเท่ากับเนาะ วิธีการมองของข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายนั้นมีอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด เอ ส่วนฝั่งขวานั้นมีอยู่ ศูนย์จุดสาม เอ ซึ่งจะเห็นว่าตัวแปร a นั้นมีอยู่ทั้งหมดสองด้านด้วยกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยกำจัดตัวแปรที่น้อยกว่านั่นนั่นก็คือการกำจัดลบศูนย์ขออภัยครับการกำจัด ศูนย์จุดสาม เอ นั่นเอง นั้นการกำจัด ศูนย์จุดสาม เอ ก็คือการนำเอาลบ ศูนย์จุดสาม เอ ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับเมื่อบวกกันออกมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ฝั่งซ้ายมือนะครับเราก็จะพบว่าถ้าเรานำเอาไปลบกันก็จะทำให้คำตอบของฝั่งซ้ายนั้นเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่ เอ นั่นเอง ส่วนฝั่งขวามือนั้นนะครับก็จะพบว่าตรง ลบ ศูนย์จุดสาม เอ ตรงนี้นะครับก็จะทำการตัดหักล้างกับ ศูนย์จุดสาม ด้านหน้า ก็จะทำให้เราเหลือแค่เลขสองที่เป็นคำตอบของฝั่งขวามือนั่นเอง จากนั้นจะเห็นว่าตัวแปร a ของเราก็จะอยู่เฉพาะด้านซ้ายเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็แค่กำจัด ศูนย์จุดสี่ ที่อยู่ด้านหน้า ศูนย์จุดสี่ นั้นคูณอยู่กับ a เพราะฉะนั้นการกำจัดตัวเลขที่เป็นลักษณะของการคูณนั่นก็คือเราจะต้องนำเอาเศษส่วนแบบนี้ครับ ไปคูณทั้งสองข้างของอสมการข้อนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการคูณด้วยหนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดสี่ ก็จะทำให้ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของการหารและหักล้างตัดทอนกันไป เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ตัวแปร a นั่นเอง ฝั่งขวามือคิดคำนวณตัวเลขนะครับ สองคูณด้วย ศูนย์จุดสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ถ้าเป็นสมการก็จะตอบว่า a เท่ากับ ห้า เนาะ แต่เนื่องจากโจทย์ของเรานั้นเป็นลักษณะของการตอบแบบอสมการ เดี๋ยวเราไปเขียนกราฟและสรุปคำตอบกันเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เนื่องจาก ห้า นั้นเป็นคำตอบของสมการ ถูกไหมครับ ดังนั้นการที่เราจะตอบแบบอสมการเราก็จะต้องตอบในมุมที่ตรงข้ามก็คือแทนที่จะบอกว่า a หรือคำตอบของเรานั้นเป็น ห้า คำตอบของเราก็จะได้ว่าจำนวนจริงทุกๆจำนวนที่ยกเว้น ห้า นั่นเอง นั้นคำตอบของเราก็จะเขียนกราฟดังตัวอย่างที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ เขากำหนดให้ สี่ เอ็กซ์ ลบสาม มีค่าน้อยกว่า หก เอ็กซ์ บวกหก นะครับ งั้นข้อนี้นั้น จะทำการแก้อสมการได้นะครับ เราก็จะมีวิธีการที่แล้วแต่ว่าเราจะเริ่มดำเนินการยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้กันนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับวิธีการที่คุณครูเลือกที่จะมองในข้อนี้นะครับ จะพบว่าคุณครูเลือกที่จะกำจัดตัวแปร อ่า ขออภัยครับ คุณครูเลือกที่จะกำจัด ลบสาม ซึ่งเป็นตัวเลขออกก่อนเนาะ ดังนั้นการกำจัดลบสามก็คือการนำเอาสามมาบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับ เมื่อบวกกันให้เรียบร้อย ลบสามกับสามก็จะทำการหักล้างตัดทอนกันไป เหลือแค่ สี่ เอ็กซ์ ด้านซ้ายมือ ส่วนบริเวณด้านขวาก็จะทำให้ตรงนี้ สาม ไปบวกกับ หก ก็จะเป็น เก้า ก็จะทำให้เราได้อสมการหน้าตาแบบนี้นั่นเอง จากนั้นจะพบว่านะครับฝั่งซ้ายนั้นมีอยู่ สี่ เอ็กซ์ ฝั่งขวามีอยู่ หก เอ็กซ์ ซึ่ง จะสังเกตได้ว่า หก นั้นเยอะกว่าเนาะ มากกว่า ดังนั้นเราจึงกำจัดตัวแปรที่อยู่ทางด้านซ้ายก่อนนะครับ วิธีการก็คือการกำจัด สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนำเอาลบ สี่ เอ็กซ์ ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการแบบนี้นั่นเอง นั้นวิธีการนะครับ ฝั่งนี้ก็จะทำการลบหักล้างกันให้เรียบร้อย ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะพบว่า อสมการของเราก็จะมีค่าเท่ากับการที่เรานำเอา หก นั้นไปลบกับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกกับ เก้า ตรงนี้หักล้างกันให้เรียบร้อยก็จะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ แล้วบวกกับ เก้า นั่นเอง จากนั้นเราต้องการที่จะหาค่าของ x ถูกไหมครับ แต่เราต้องกำจัดตัวแปร ขออภัยครับกำจัดตัวเลขเก้าออกไปก่อน ดังนั้นข้อนี้ก็นำเอาลบเก้าไปบวกทั้งสองข้างของอสมการอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งซ้ายมือศูนย์บวกกับลบเก้าก็จะทำให้ได้ว่าฝั่งซ้ายมีค่าเท่ากับลบเก้า ฝั่งขวามือนะครับบวกเก้ารวมกับลบเก้าก็ หักล้างกันเรียบร้อย อ่าโอเคครับเมื่อเราได้บรรทัดนี้เรียบร้อยนะครับเราก็จะพบว่าตัวนี้ยังมีตัวแปรสองที่ยังคูณอยู่กับ x ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องทำการนำเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ เมื่อเรานำไปคูณเราก็จะพบว่าค่าของเราก็จะคำตอบก็คือลบเก้าส่วนด้วยสองนั้นมีค่าน้อยกว่า x นั่นเองเดี๋ยวเรามาสรุปคำตอบและวาดกราฟกันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าสำหรับคำตอบของข้อนี้นะครับการที่เราบอกว่าลบเก้าส่วนสองนั้นน้อยกว่า x นะครับก็จะมีความหมายเหมือนว่า x นั้นมากกว่าลบเก้าส่วนสองและเนื่องจากลบเก้าส่วนสองเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละแบบนี้นะครับนั่นก็คือลบสี่ เศษหนึ่งส่วนสองเพื่อที่จะให้สะดวกในเรื่องของการเขียน กราฟบนเส้นจำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะออกมาในลักษณะนี้แล้วก็จะสรุปคำตอบได้เป็นจำนวนจริงทุกๆจำนวนที่มีค่ามากกว่าลบสี่เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง โอเคนะครับ ครับต่อไปเป็นข้อที่สิบสองนะครับซึ่งเป็น ข้อสุดท้ายของการทำคลิปวิดีโอใน อี พี นี้นะครับยังไงเหลือการแก้สมการในอีกหลายๆลักษณะรวมถึงโจทย์ปัญหาด้วยยังไงก็ขอฝากติดตามกดกระดิ่งให้ช่องคณิตสกิดต่อมไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สิบสองกันข้อนี้เขากำหนดให้ ห้า เอ็น ลบสาม มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม เอ็น บวกสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดคำตอบของข้อนี้กันเลยอ่าออกมาก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อนี้นั้นวิธีการที่เราจะมองอันดับแรกนะครับเราจะพบว่าตัวแปรที่เราสังเกตเห็นนั้นมีอยู่บริเวณสองด้านค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะครับเห็นไหมมี n อยู่สองด้าน อันนึงมีอยู่ ห้า เอ็น นะครับอีกฝั่งหนึ่งมีอยู่หนึ่งส่วนสาม เอ็น วิธีการก็คือข้อนี้อยากจะให้เราพยายามกำจัดตัวเลขหรือตัวแปรที่อยู่บริเวณด้านล่างนี้เพื่อให้เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ การที่จะเคลียร์เลขสามที่เป็นตัวหารตรงนี้นั่นก็คือเราจะต้องนำสามนะครับมาคูณทั้ง สองข้างของอสมการนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เราก็จะนำเอาสามไปคูณทั้งสองด้านแบบนี้ เห็นนะครับจากนั้นเราก็จะกระจาย เลขสามนี้เข้าไปบริเวณในวงเล็บก็จะทำให้ได้ออกมาเป็น สิบห้า เอ็น ลบเก้า ทันไหมครับจากนั้นด้านขวามือก็จะทำการกระจายเข้าไปในวงเล็บตรงนี้ก็จะทำให้สามตัดกับสามตรงนี้ได้ เหลือ n นะครับ แล้วก็เมื่อสามคูณเข้าไปกับสองตัวนี้ก็จะทำให้ได้หกนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะพบว่าเราต้องการกำจัดตัวแปร n อีกครั้งหนึ่ง เราจึงนำลบ n ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับ การนำเอาลบ n ไปบวกเข้าทั้งสองข้างตัวนี้ จะทำให้ ลบ n ตัวนี้หักล้างกับ n เพราะฉะนั้นคำตอบของด้านขวาก็จะเหลือแค่เลขหกเลขเดียว ฝั่งซ้ายมือนะครับ สิบห้า n รวมกับลบ n ก็จะทำให้เหลือแค่ สิบสี่ n แล้วก็ลบเก้ายังอยู่บริเวณนี้ จากนั้นเราจึงจะกำจัดเลขเก้าต่อเป็นลำดับต่อไป การกำจัดเก้าในที่นี้ก็คือการนำเอาเก้านั้นไปบวกทั้งสองข้างของอสมการถูกไหมครับ จากนั้นลบเก้ากับเก้าก็จะหักล้างกันไป เหลือเฉพาะ สิบสี่ n ตรงนี้ ฝั่งขวามือหกบวกเก้าก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง จากนั้นนะครับเราจะกำจัดเลข สิบสี่ ที่คูณอยู่กับ n เนาะ เราก็จะต้องนำเอาเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ไปคูณทั้งสองข้างของอสมการ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะมีค่าเท่ากับ n มีค่ามากกว่า เศษสิบห้าส่วนด้วยสิบสี่นั่นเอง อ่า จากตัวเลขที่เราคิดคำนวณไว้ตรงนี้นะครับ n ของเราที่บอกว่ามีค่ามากกว่า สิบห้าส่วนสิบสี่ สิบห้าส่วนสิบสี่ ตัวนี้ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาเขียนบนเส้นจำนวนนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ก็จะ อยู่เยื้องกับหนึ่งมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็สามารถเขียนออกมาในลักษณะดังกราฟที่เห็นนี่นั่นเอง ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามช่องคณิตสกิดต่อมนะครับ นักเรียนทุกคนอาจจะมีแนวคิดหรือวิธีการคิดที่แตกต่างจากตรงนี้ได้ ซึ่งการเฉลยตรงนี้จะเป็นการเฉลยที่ค่อนข้างละเอียดเนาะ จะไม่มีลักษณะของการย้ายข้างแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ยังไงก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้ทำความเข้าใจแล้วก็นำไปฝึกฝนให้ดีก็แล้วกัน ยังไงวันนี้คณิตสกิดต่อมขอขอบคุณและสวัสดีครับ